สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์ช่องที่จะพาคุณไปพบกับสุดยอดยานยนต์และเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับอาวุธที่ถือว่าเป็นขุมพลังแห่งอนาคตของกองทัพไทย นั่นก็คือ VT-4 สองพันยี่สิบหก Main Battle Tank รถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาให้แข็งแกร่ง ล้ำสมัยและพร้อมรับมือกับทุกสมรภูมิการรบ VT-4 สองพันยี่สิบหก เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้าที่เคยสร้างชื่อเสียงไว้ในหลายประเทศ การพัฒนาครั้งนี้ได้เพิ่มทั้งประสิทธิภาพการยิง ความทนทานของเกราะและเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ทำให้มันไม่ใช่เพียงแค่รถถังธรรมดา แต่เป็นอสุรกายเหล็กที่สามารถควบคุมสนามรบได้อย่างแท้จริง เริ่มจากด้านโครงสร้างตัวถังของ VT-4 สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุเกราะผสมคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยาแบบ Reactive Armor ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากจรวดต่อต้านรถถังและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านข้างยังติดตั้งเกราะเสริมเพื่อป้องกันการโจมตีจากอาวุธนำวิถีสมัยใหม่ ทำให้มีความทนทานสูงแม้ต้องเผชิญกับการโจมตีหนักหน่วง ด้านอาวุธหลักรถถัง VT-4 สองพันยี่สิบหก ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถใช้กระสุนเจาะเกราะพลังสูง กระสุนระเบิดแรงดันและยังรองรับการยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องปืนได้อีกด้วย ความแม่นยำของระบบการเล็งถูกพัฒนาให้ทันสมัย ใช้ระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูง กล้องตรวจการกลางวันและกลางคืน รวมถึงกล้องอินฟราเรดที่ช่วยให้การรบในเวลากลางคืนไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป นอกจากปืนหลักแล้วยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมปืนเพื่อใช้ป้องกันภัยทางอากาศและกำลังพลฝ่ายตรงข้าม เรียกได้ว่ารถถังคันนี้ครบเครื่องทุกมิติ ทั้งการโจมตีระยะไกลการป้องกันตัวเองและการสนับสนุนทหารราบ ระบบเครื่องยนต์ของ VT-4 สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้มีกำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วบนถนนได้มากกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถวิ่งบนภูมิประเทศที่ขรุขระหรือเต็มไปด้วยโคลนได้อย่างไม่มีปัญหา ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกจากการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในสนามรบ ทำให้การเคลื่อนพลมีประสิทธิภาพและคล่องตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีจอควบคุมแบบทัชสกรีน ระบบนำทาง จี พี เอส และระบบสื่อสารยุคใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความสามารถในการทำสงครามเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ที่เป็นยุทธวิธีสำคัญของกองทัพยุคใหม่ การออกแบบภายในของ VT-4 สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของลูกเรือ ห้องโดยสารถูกบุด้วยวัสดุดูดซับแรงระเบิด ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และเก้าอี้ของพลประจำรถถูกออกแบบให้ลดแรงกระแทกเมื่อเจอกับระเบิดใต้ท้องรถ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับทหารที่ปฏิบัติภารกิจ ในด้านการใช้งานจริง VT-4 สองพันยี่สิบหก ได้ถูกทดสอบในหลายสภาพแวดล้อมทั้งทะเลทรายที่ร้อนจัดป่าฝนที่ชื้นแฉะและพื้นที่ภูเขาสูง ซึ่งผลลัพธ์ออกมาว่าสามารถทำงานได้อย่างเสถียรในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงหรือสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก สำหรับกองทัพไทยการจัดหารถถัง VT-4 สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการเพิ่มศักยภาพอย่างมหาศาล เพราะนอกจากจะทำให้ไทยมียานเกราะที่ทันสมัยเทียบเท่าประเทศมหาอำนาจแล้ว ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการปกป้องอธิปไตยและสร้างสมดุลทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นเก่า VT-4 สองพันยี่สิบหก โดดเด่นทั้งด้านพลังยิงความเร็วความทนทานและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ติดตั้งมา ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่สามารถควบคุมสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างแท้จริง ภาพของ VT-4 สองพันยี่สิบหก แท้งในการปฏิบัติการจริงนั้นสร้างความน่าเกรงขาม